โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ พบกับผมเร็วกันแซบกันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Seven Knights Rebirth นะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่ในคอนเทนต์ดันเจียนพัฒนานะครับผม ซึ่งเพื่อนๆก็อาจจะงงว่า เอ๊ะทำไมผมถึงลงคอนเทนต์ดันเจียนพัฒนาอีกแล้วนะครับ ทั้งๆที่เอ่อเดือนที่แล้วนะครับผมก็มีการลงดันเจียนพัฒนาไปแล้วรอบหนึ่ง เนาะก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเกม Seven Knights Rebirth นะครับก็เปิดมาแล้วทั้งหมด หนึ่ง เดือนถ้วนแล้วนะครับผมอ่าซึ่งเวลาผ่านมาเร็วมากเลยนะครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วนะครับที่เป็นไกด์ในการจัดทีมผ่านดันเจียนพัฒนา อันนั้นนะคือ line up ที่ผมใช้ในกรณีที่เราเนี่ยเพิ่งเป็นผู้เล่นใหม่ตัวละครยังไม่มากนะครับ ก็จะใช้ตัวละครที่มีในการแก้สถานการณ์ไปก่อน แต่ถ้าเพื่อนๆเล่นมาเรื่อยๆ แล้วฟาร์มตัวละครมาเรื่อยๆนะครับอ่าตัวละครที่เรามีเนี่ยมันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ ถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยครับเราก็สามารถปรับปรุง line up ใหม่ขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถผ่านดันเจียนธาตุต่างๆ ได้อย่างง่ายดายมากขึ้นนะครับ อ่าโอเค ก็แน่นอนว่า line up ที่ผมปรับขึ้นมา มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถผ่านดันเจียนชั้น สิบ ในแต่ละธาตุอะได้อย่างง่ายๆ easy easy เลยนะครับอ่าโอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าแต่ละธาตุเนี่ยผมใช้ line up อะไรยังไงบ้างเนาะเริ่มที่ธาตุไฟก่อนนะครับ อ่าสำหรับดันเจียนธาตุไฟนะครับผมก็จะคล้ายๆกับ line up ก่อนหน้าเลยนะครับ ก็คือเอ่อปกติแล้ว line up ที่แล้วเนี่ยผมใช้เป็นเอสปาดาเนาะแต่ว่า เอ่อตอนนี้เนี่ยผมอ่ะได้ปาสคาลมาแล้วนะครับ ซึ่งปาสคาลอ่ะมันจะเก่งกว่าเอสปาดาก็คือตรงที่ โดยปกติแล้วเอสปาดามันจะต้องมีการสะสม stack ในการฆ่าศัตรูก่อน ถึงจะบวกพลังโจมตีเวท แล้วก็บวก เอ่ออัตรา critical เพิ่มนะครับ แต่ว่าตัวปาสคาลไม่ต้องทำอย่างนั้นเลยนะครับ เพราะว่าตัวปาสคาลอ่ะมี skill ความหายนะของยักษ์ ซึ่งอันเนี้ยมันจะโจมตีโดยไม่สนพลังป้องกัน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อัตรา critical มันจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือยิงยังไงก็ติด cri อยู่แล้วนะครับ จริงๆเอ่อจากที่ผมอะลองดูนะ สามารถใช้ปาสคาลอะครับเป็นตัว damage ของทุกๆธาตุได้เลยนะครับ แต่ว่าโอเค อันนี้เนี่ยผม จะขอไม่ทำแบบนั้นละกัน เพราะว่าผมเองก็อยากใช้ตัวละครที่มันหลากหลายด้วยนะครับผม ซึ่งไอ้ดันเจียนธาตุไฟมันเป็นดันเจียนที่ง่ายมากๆแล้วนะครับผมอ่ะโอเค ก็ตัวละครที่ผมใช้เนี่ยก็จะยัง คล้ายๆเดิมเนาะ ก็จะมียูอินะครับ ก็เอามาป้องกัน buff เผาไหม้นะครับผม บิสกิตนะครับ ก็เอามา boost เพิ่ม damage ใส่บอสนะครับ แล้วก็เอามาลดพลังป้องกันด้วยนะครับผม ตัวปาสคาลนะครับ ก็จะเป็นตัว damage หลักนะครับ สองฉีดก็ตายแล้วนะครับ อ่าซึ่งโอเคเซตไอเทมที่ผมใช้ของปาสคาลนะครับ ก็จะเป็นตัวเซตไอเทมของ Hydra นะครับ โดยจะเน้นไปที่จุดอ่อนนะครับ ซึ่งเราจะให้จุดอ่อนของปาสคาลครับ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เนาะ อันนี้คืออย่างต่ำอ่าแต่ถ้าได้เกินกว่านี้ก็ไม่เป็นไร ก็ก็โอเค เพราะว่าตัวบิสกิตนะครับ ถ้าเราใช้ เอ่อ skill อัปเกรดอุปกรณ์นะครับ มันจะเพิ่มอัตราโจมตีจุดอ่อน ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ถ้าเราใช้ buff เนี่ยครับ ปัสเขาจะได้ตีจุดอ่อนอ่ะ ห้าสิบสี่ แล้ว เพราะฉะนั้นเราอ่ะก็แค่ต้องทำเพิ่มอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะได้จุดอ่อน ร้อย ถูกไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเซตไอเทมของปัสเขาที่ผมใช้นะครับผม อ่ะก็จะเป็นเซตผู้รักแค้นเพื่อที่จะทำ damage ใส่บอสได้แรงขึ้น อ่ะตัวละครลำดับที่สี่นะครับ ก็จะเป็นยอนฮีครับ เอามายืนสวยๆเท่านั้นครับ buff เพิ่มพลังโจมตีเวท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมไม่ได้ต้องกด skill อะไรเลย แล้วก็คนต่อมาก็จะเป็นลีน่านะครับ ก็เอามา buff เพิ่ม crit damage นะครับ อันนี้ต้องย้ำก่อนเนาะว่าต้องเป็นลีน่าที่ สี่สอง แล้วนะครับ ถึงจะมี buff เพิ่มความเสียหาย critical ด้วยนะครับผม ในส่วนของสัตว์เลี้ยงผมเล่นเป็นยอนจีนะครับ ก็เอามา buff เพิ่มพลังโจมตีเวทนะครับ อ่ะโอเค อันนี้ก็จะเป็น line up ที่ผมใช้ของของตัวบอสเห็ดธาตุไฟนะครับ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยอ่าเริ่มแรกนะครับ เราก็จะใช้ skill อัปเกรดอุปกรณ์ขึ้นมาก่อนนะครับ เอามา buff เพิ่ม damage ใส่บอสนะครับผมอ่าโอเค เดี๋ยวดูดีๆนะครับผม บึ้ม โอ้โห ทีเดียวเกือบตุยนะครับผม อย่างที่ผมบอก สองฉีดก็ตายแล้วนะครับผม โมโหเลย โมโหเลย โอเค reset skill แล้วครับโอเค ฉีดที่สองครับ เรียบร้อยนะครับผม ก็อันนี้เนี่ยมันยังไม่แรงมากพอเนาะ ถ้าผมอ่ะได้เซตไอเทมไฮดราที่มันเป็นเซตความเสียหาย critical แล้วก็ออฟเสริมเป็นจุดอ่อนที่เสริมจุดอ่อนทำให้ปัสเขาครับได้จุดอ่อนถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นเซตนั้นแทนนะครับ ถ้าใช้เป็นความเสียหาย critical สองชิ้นเนี่ย น่าจะพอในการฉีดไอเห็ดไฟเนี่ยทีเดียวตายเลยนะครับผม อ่าโอเค ก็ใช้ระยะเวลาแค่ สิบสอง turn เท่านั้นนะครับ ก็จัดการบอสได้แล้วนะครับผม อ่าโอเค ก็จบแล้ว เดี๋ยวเราไปดูธาตุต่อไปกันเลยครับผม อ่าโอเค ต่อมานะครับ ก็จะเป็น dungeon ธาตุน้ำนะครับผม ซึ่งรอบนี้เนี่ย line up ผมจะค่อนข้างแปลกนิดนึงเนาะ แต่เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่ามันแปลกอะไรยังไงบ้าง นี่ครับผม line up นี้ค่อนข้างแปลกหูแปลกตาเลยนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมใช้จูพีเป็น damage หลักเนาะ เพราะว่าตัวจูพีอะครับมันมีในเรื่องของถ้าตีปกติมีโอกาสที่จะติดพิษถูกไหม แต่ว่าการโจมตีปกติของจูพีอะมันมีโอกาสที่จะไม่ติดพิษด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะต้องมานั่งลุ้นในเรื่องของ อาร์ เอ็น จี อีก ทีนี้ในเมื่อมันมีปัญหาในเรื่องนี้ เราก็ใช้ตัวที่มันการันตีติดพิษซะเลยสิ ถูกไหมอ่า เพราะฉะนั้นตัวละครที่ตอบโจทย์ในเรื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นครีโอนั่นเองนะครับผม อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ line up ของเราที่เราใช้เนี่ยจะเป็นใครบ้าง เริ่มที่คนแรกก็จะเป็นเฟิงเยี่ยนนะครับ ก็เอามา buff ป้องกันแช่แข็งนะครับ ถ้าใครไม่ได้ปั้นเฟิงเยี่ยนจะใช้เป็นราเมียก็ได้นะครับผม คนที่สองนะครับก็จะเป็นโคอี้ครับก็เอามาใช้ skill เจ้าเหมียวแทนคุณนะครับเอาไว้ตัดฮิวนะครับผม อ่าไม่ค่อยได้ใช้ skill อื่นเท่าไหร่นะครับ คนที่สามก็จะเป็นครีโอนะครับครีโอเนี่ยมันจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือ skill ทั้งสอง skill เนี่ยมันมีผลติดพิษทั้งคู่นะครับโดยไอตัว skill แรกพิษมฤตยูอะครับมันจะติดพิษอยู่แล้วนะครับอัตรา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันสูงมากเลยนะครับ แล้วก็ไอตัวดวงตาต้องสาปอะครับเริ่มแรกอะมันจะทำให้ติดสถานะหินก่อนแต่ถ้าเราอะอัพจนน้องอะขึ้น ซี สอง น้องจะได้สถานะติดพิษมาด้วยนะครับซึ่งอัตราถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่ง มันสูงมากนะครับถ้าเทียบกับจูพีที่ตีปกติมีโอกาสติดพิษแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ สำหรับเซตไอเทมที่ผมใช้ของครีโอเนี่ยนะครับก็จะเป็นเซตหมอผีนะครับอ่าโดยจะ option หลักเนี่ยมันจะเป็นการ buff เพิ่มพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวครีโอนะครับแต่ว่าโอเคอันนี้ผมก็ มีชุดเกราะอันนึงที่เล่นเป็นเลือดนะครับก็เดี๋ยวน่าจะต้อง ปรับไอเทมนิดนึงนะครับเพราะว่าก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยว่าผมยังไม่ได้อัพในส่วนของชุดเกราะเลยนะครับแต่ว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะจัดการเจ้าเห็ดน้ำนะครับผม คนต่อมาก็จะเป็นคารอนนะครับอันนี้ไม่มีอะไรครับเอามาฮิวเผื่อเฉยๆเผื่อแบบกันเผื่อพลาดนะครับผม แล้วก็คนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นยอนฮีครับก็เหมือนเดิมครับเอามา buff เพิ่มพลังโจมตีเวทนะครับเพราะว่า เอออันนี้ต้องบอกก่อนว่าไอตัว skill ติดพิษเนี่ย ทักษะติดพิษอะครับผมมันจะสร้างความเสียหาย หกเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดเป้าหมายเนาะแต่ว่า อันเนี้ย ต้องบอกก่อนว่ามันจะมีในเรื่องของปริมาณความเสียหายอ่ะมันจะไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของผู้ร่ายด้วยเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรถ้าเราอยากให้บอสเห็ดน้ำติดพิษแรงๆเราต้องเพิ่มพลังโจมตีของครีโอด้วยนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะมีเหมือนเพดานเนาะว่า เอ้ยถ้าพลังโจมตีของครีโอมันไม่มากพออย่างเงี้ย มันก็จะมีเพดานที่จะทำให้ พิษของตัวครีโอไม่ค่อยแรงนะครับมัน ทำ damage ต่อเลือดก็จริงนะครับแต่ว่าโอเคมันก็จะคำนวณจากพลังโจมตีของครีโอด้วยก็คือถ้าเราอัพพลังโจมตีของครีโอมันจะช่วยขยายเพดานของติดพิษให้มันแรงยิ่งขึ้นด้วยนะครับผม อ่าอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงใส่เป็นไอตัวพลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์เข้ามานะครับแล้วก็ที่ผมใช้เซตหมอผีเนี่ยก็คือมันจะถ้าเราใช้สี่เซตอะครับมันจะเพิ่มอัตราการปรับใช้ผล สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าไงหมายความว่า อัตราที่เขาเขียนกำหนดไว้อะ มันจะบวกลงไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สถานะติดพิษจาก skill ไอพิษมฤตยูมีโอกาสติดพิษ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราใช้เซตหมอผีที่ครบสี่ชิ้นนะครับ มันจะบวกอัตรา แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ในขณะที่ไอ้ดวงตาต้องสาปแต่เดิมติดพิษ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ชุดหมอผีปุ๊บ ทำให้อัตราติดพิษเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันแทบจะการันตีติดพิษทุกๆครั้งที่ได้ไล่ skill นี้เลยนะครับมันสูงมากนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็น concept ของทีมนี้นะครับผมอ่ะก็จะเน้น buff พลังโจมตีของครีโอนะครับทำให้เวลาติดพิษอ่ะมันก็จะยิ่งติดพิษแรงๆนะครับผม อ่ะโอเคก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ อ่า เปิดมาเนี่ยผมจะใช้ไอ้ skill บนเลยนะครับผม ก็คือเอามาติดพิษทันทีเลย อ่า ก็ไม่ต้องตกใจเนาะ เพราะว่าบอสอาจจะใช้ skill นี้ก่อนนะครับ เราค่อยใช้ skill ล่างของโคอี้เพื่อตัดฮิวนะครับ อ่า โอเค หลังจากที่ครีโอไล skill เสร็จนะครับ เรามีอะไรเราก็ใส่ไปเลยนะครับผม อ่า ว่ายน้ำเป็นไหม เสียงนี้หลอนหูมาก เพื่อนๆจะเห็นว่ามัน ติดพิษค่อนข้างแรงเลยนะครับผม อ่า นี่ผมก็ฮิวขึ้นมาก่อน สบายๆครับ ชิวๆไม่ต้องเครียด นี่ เอาพิษไปกินนะครับ นี่ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบสะบัดผ้าคลุมนะครับ อ่า หลังจากที่ตัว buff ตัดฮิวหายนะครับ แล้วบอสใช้ skill ว่ายน้ำเป็นไหมเนี่ย เราค่อยสะบัดผ้าคลุมนะครับ ตอนนี้ยังทันนะ อ่า แล้วก็ เสกพิษวนไปครับผม อันนี้ก็ฮิวขึ้นมาก่อนครับ เต็มถังเลยนะครับ ไป คีโออีกทีนึง ชิวๆครับผม เรียบร้อยนะครับผม อ่า โอเค ก็จะเห็นว่ามันก็ไม่ต้องโฟกัสเยอะนะครับ ถ้าใช้เป็น คีโอ เนาะ แต่ถ้าใช้เป็น ทู พี เหมือนเดิมนะครับ อ่า อาจจะต้องมีการโฟกัสนิดนึงเนาะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าการตีปกติของ ทู พี อะมันมีโอกาสที่จะไม่ติดพิษนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ เราถึงต้องคอยโฟกัสจ่าย damage ด้วย skill อื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็ต้องคอยวน skill heal กลับมานะครับ แต่ว่าพอเป็น คีโอ ปุ๊บเนี่ย ผมแทบจะปล่อยจอยเลยนะครับผม อ่า ก็ถือว่าเป็นตัวที่สะดวกสบายนะครับ ในเรื่องของการเสกพิษทีเดียวเลยนะครับ อ่า โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับดันเจี้ยนธาตุน้ำนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูธาตุต่อไปกันครับผม อ่าโอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นดันเจี้ยนธาตุดินนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่า line up ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง อ่าก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับว่า line up ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเหมือนดันเจี้ยนธาตุไฟเลยนะครับ เพียงแต่ผมเปลี่ยน ยู อี เป็น อี วาน แทนนะครับ เพราะว่าเจ้าบอสดินเนี่ยนะครับมันมีสถานะหมดสติแค่อย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่เป็น อี วาน หรือใส่เป็นซีเข้ามาแทนก็ได้ แต่ว่า เออ อีวานอ่ะมันจะดีกว่าตรงที่มันมีในเรื่องของการแจกโล่นะครับ แล้วก็ไอตัวซีกอ่ะมัน buff แค่เพื่อนที่เป็นพลังโจมตีกายภาพเท่านั้น ซึ่ง line up ที่ผมใช้เนี่ยมันเป็น line up ทีมเวทนะครับ ก็คือเจ้าบิสกิตปาสคาลยอนฮีแล้วก็ลีน่านะครับ ซึ่ง สี่ ตัวนี้เหมือนตอนที่เป็นดันเจียนธาตุไฟเลยนะครับ อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมเป๊ะนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม อ่ะก็อัปเกรดอุปกรณ์ขึ้นมาก่อนนะครับ อ่าดูให้ดีนะครับผม นี่ดอกแรก เก้าหมื่น นะครับ
ความมืดอันเปล่งประกาย
โอเค ดอกที่สองนะครับผมแรงมาก แป๊บเดียวจะตายละ reset ต่อนะครับผม อ่ะถ้าจะเอาชัวร์ก็ใช้ skill buff ของลีน่าขึ้นมาก่อนนะครับผม อันนี้แล้วแต่เนาะจะฉีดไปเลยหรือว่าจะใช้ buff ลีน่าขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม
กระจอกชะมัด
อ่าโอเคก็ชิวๆไปนะครับผมสำหรับ line up นี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่าเอาจริงๆอ่ะถ้าใช้ line up ของปาสคาวอ่ะมันสามารถผ่านได้ทุกด่านธาตุเลยนะอืมแต่ว่าจะมีก็มีดันเจียนธาตุน้ำที่จะต้องมีการปรับ line up นิดนึงนะครับผมเลยเลือกตัดสินใจว่าเออมันค่อนข้างยุ่งยากนะครับถ้าจะปรับ line up ปาสคาวในดันเจียนธาตุน้ำก็เลยใช้เป็น line up ของทีมคลีโอไปนะครับอ่ะโอเคก็จบไปละสำหรับธาตุดินนะครับผมอ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปดูดันเจียนธาตุต่อไปกันเลยครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นดันเจี้ยนธาตุแสงนะครับ ดันเจี้ยนธาตุแสงอ่ะมันจะมีความน่ารำคาญอยู่อย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือไอ้บอสเนี่ยมันมีเกราะเป็นจำนวนฮิตนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ตัวละครที่มีหลายๆฮิตเนี่ยในการถลุงเกราะมันนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าทีมที่ผมใช้เนี่ยจะประกอบไปด้วยใครบ้าง อ่าโอเคครับสำหรับ line up ที่ผมใช้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยโคอี้นะครับ อ่าโคอี้รอบนี้นะครับ ก็คือเอามา buff ป้องกันสถานะช็อตนะครับ เพราะว่าไอตัวบอสเห็ดแสงอะครับมันมีสถานะที่มันทำให้เพื่อนๆอะติดช็อตนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องใส่โคอี้ แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของโคอี้นะครับ ก็คือไอ skill เจ้าเหมียวแทนคุณเนี่ยนะครับ มันมีความเสียหายสามฮิตนะครับผม เพราะฉะนั้นมันสามารถถลุงเกราะฮิตของไอตัวบอสเห็ดแสงได้ถึงสามครั้งเลยนะครับ ก็เป็น skill ที่ค่อนข้างครบเครื่องเลยนะครับ ทั้งในเรื่องของการถลุงฮิตนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการห้าม heal ขจัด buff ได้ด้วยนะครับผม อ่าก็เป็น skill ที่ดีมากๆของโคอี้เลยนะครับผม ตัวต่อมาก็จะเป็นลีน่านะครับ ก็เอามา heal นะครับ แล้วก็เอามา buff เพิ่มความเสียหาย critical นะครับ คนต่อมาก็ปาสคาลครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับ รอเกาะฮิตหายแล้วก็ฉีดทีเดียวให้จบนะครับผม คือบอสเห็ดแสงอ่ะค่อนข้างอ่อนแอนะครับ โดน damage นิดๆหน่อยๆก็ตายแล้วนะครับ แต่ว่าไอ้ที่น่ารำคาญอ่ะมันคือเกราะของมันเนาะ เราเลยต้องใช้ตัวละครที่มันมีแบบหลายๆฮิตในการจัดการนะครับ แล้วหนึ่งในตัวละครที่ถลุงฮิตเกราะของเจ้าบอสเห็ดแสงได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือโจ๊กเกอร์นั่นเอง เพราะว่า skill Full House ครับผม มันสามารถสร้างความเสียหายได้ถึงเจ็ดฮิตเลยนะครับ อ่า ก็คือถลุงเกราะไอ้เจ้าเห็ดแสงอ่ะได้ตั้งเจ็ดครั้งนะครับ ซึ่งมันเยอะมากๆนะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือหมวกเวทมนต์นะครับ ก็จะมีอีกสามฮิตนะครับ ก็คือรวมแล้วอ่ะ ถ้าเราใช้ full combo ของโจ๊กเกอร์ครับ มันจะถลุงไปได้ถึงสิบฮิตเลยนะครับผม อ่า ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ อ่า แล้วก็คนสุดท้ายครับ ตัวละครตัวใหม่ไฟแรงนะครับผม ผู้ที่ลงได้ทุกคอนเทนต์เลยนะครับ ก็คือคลายนั่นเองนะครับ ก็ทุก skill ของคลายนะครับ มีความเสียหายอย่างต่ำสองฮิตนะครับ แล้วตัวคลายเองนะก็จะมี passive ที่ทุกการโจมตีสองครั้ง มันจะสร้าง damage พิเศษด้วย ซึ่งไอ้ damage พิเศษเนี่ยก็จะช่วยถลุงเกราะฮิตได้อีกนะครับผม อ่าก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ถลุงเกราะฮิตของเจ้าเห็ดแสงได้ดีมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ อ่าโอเค ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมก็จะเล่นเป็นไอ้เจ้าโคอานะครับ ก็ด้วยความที่ line up เนี่ยครับมันมีทั้ง damage เวทแล้วก็ damage กายภาพนะครับ ก็เลยใส่เป็นเจ้าอีกาตัวเนี้ย มันก็จะช่วย buff เพิ่มพลังโจมตีทั้งเวททั้งกายภาพให้กับเพื่อนในทีมได้เลยนะครับ อ่าโอเค ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผมอ่าเริ่มแรกเนี่ยผมก็จะใช้ full combo ของโจ๊กเกอร์ไปเลยนะครับผม
เลือกไพ่มาสักใบสิครับ
เอาสิบฮิตก่อน
ดูไพ่ใบนี้ให้ดีนะ ยะ
อืม แป๊บเดียวเกาะฮิตของบอสเนี่ยเหลือแค่ สี่สิบ กว่าฮิตแล้วนะครับผม คือมันไวมากเลยนะครับ line up นี้ อ่า โอเค ถลุงไปครับ ชิวๆ ไม่ต้องคิดมากนะครับ อ่า เหลือ สามสิบ ฮิตแล้วนะครับ ปาสเทาไม่ต้องทำอะไรเยอะครับ รอฉีดทีเดียวเลยนะครับผม อ่า กลับมาใช้ Full House ก่อนนะครับ เพราะว่า Full House มันสร้างความเสียหายได้ เจ็ด ฮิตเลยนะครับ โอเค เหลือ สิบ ฮิตแล้วนะครับผม
จงแปลงโฉม
เหลือ สาม ฮิตแล้วนะครับผม อ่า โอเค เกาะฮิตบอสหมดแล้วนะครับผม ไป เรียบร้อยนะครับผม ฮิตเดียวตายเลยนะครับผม อ่า โอเคครับ ก็จะเห็นว่าด้วย line up เนี้ยครับ มันถลุงเกาะฮิตของบอสอะได้รวดเร็วมากเลยนะครับผม แป๊บๆเกาะฮิตของไอ้เจ้าบอสเห็ดแสงก็หมดแล้วนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย damage ของปาร์คเข้าทีเดียวจบเลยนะครับผม อ่า โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ dungeon ธาตุแสงนะครับ ก็จะเหลือธาตุมืดเป็นธาตุสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมเนาะว่า line up ที่ผมใช้เนี่ยจะประกอบไปด้วยใครบ้าง เอาละครับ ก็จะถึง dungeon สุดท้ายแล้วนะครับผม ก็จะเป็น dungeon ธาตุมืดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่ารำคาญมากๆเลยนะครับผม อ่า เพราะว่าตัว skill ของบอสเนี่ยมันมี skill ที่ลดพลังป้องกันด้วยนะครับ แล้วก็ skill เป้าเดียวของบอสเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็ cooldown ถี่มากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่า line up ที่ผมใช้เนี่ยจะประกอบไปด้วยใครบ้าง โอเคครับ สำหรับ line up ที่ผมใช้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย ลีโอนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เอามาป้องกันเดทนะครับ แล้วก็ตัว ลีโอเองเนี่ย ก็จะมี skill เพลงดาบล่าสังหารนะครับ ที่ทำให้ตัวบอสเนี่ยติดสถานะเลือดไหล ซึ่งไอ้บอสเห็ดมืดอ่ะ มันแพ้สถานะเลือดไหลเป็นพิเศษเลยนะครับ คนที่สองครับ ก็จะเป็นซีครับ ก็เอามา buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนที่ยืนอยู่แถวหลังนะครับผม เอามา buff พลังโจมตีล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็คนที่สามครับ ก็จะเป็นพีดัมนั่นเองนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าก็คือตัวพีดัมอะครับ ถ้าใช้ skill ล่างนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยสร้างความเสียหายใส่บอสเนี่ยสองฮิต แล้วแต่ละฮิตนะครับ มีอัตราในการที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะเลือดไหลอ่ะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้าเราอิงตามสถิติแล้วอ่ะ มันก็จะเรียกได้ว่าใช้หนึ่งครั้งอ่ะ ก็จะมีโอกาสติด stack เลือดไหลอย่างต่ำหนึ่งครั้งนะครับผม แต่ทีนี้ครับผมคือพีดัมของผมเนี่ย มันอยู่ที่ ซี สี่ เนาะ แต่ว่าเอาจริงๆ ซี สอง ก็พอ ก็คืออันเนี้ย พีดัมอะครับ ถ้าเราอัพขึ้นมา ซี สอง นะครับ มันจะมีทักษะพิเศษเพิ่มขึ้นมาครับ ก็คือ ถ้า skill เนี้ยใช้ใส่ศัตรูที่ติดสถานะเลือดไหลอยู่แล้วนะครับ มันจะทำให้บอสเนี่ยติดสถานะเลือดไหลจาก skill เนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วมันทำให้บอสเนี่ยติดสถานะเลือดไหลสอง stack ทันทีเลยนะครับผม คืออันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่า stack เลือดไหลทุกครั้งที่เราสร้างได้มันแยกกันนะครับผม มันจะไม่ซ้อนทับกันนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นมันจะมีบางครั้งที่เราอ่ะจะเห็นบอสเนี่ยติดสถานะเลือดไหลเนี่ยแบบเป็น ห้าหก ช่องเลยนะครับ ซึ่งพอบอสโดนเลือดไหลทีนึงเนี่ยโอ้โห แทบหมดหลอดนะครับผม อ่าโอเค อันนี้ก็จะเป็น skill ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ กรณีที่เราเนี่ยปั้นพีดัมขึ้นมาถึง ซี สอง นะครับ แล้วก็ ไอตัว skill บนนะครับ ลูกศรเพลิงอัคคีอ่ะมันจะทำให้ติดสถานะระเบิดเลือดไหลนะครับ ก็คือไอ stack เลือดไหลที่จะต้องรอเข้า turn บอสก่อนนะถึงจะทำงานนะครับ มันจะโดนบังคับทำงานทันทีหนึ่งรอบนะครับผม ซึ่งมันดีมากๆนะสำหรับ skill นี้นะครับ เนี่ยแล้วถ้าเราอัพไปถึง ซี หก นะครับ ความเสียหายจะยิ่งแรงขึ้นไปอีกนะครับ ก็เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวพีดัมเนี่ย ซึ่งเวลาเรา combo นะครับผม เออเรา combo พีดัมเนี่ยนะครับ เราจะใช้ skill ล่างของลีโอก่อนนะครับ เพราะว่า มันจะรับประกันให้ตัวบอสนะครับติดสถานะเลือดไหลแน่นอน จากนั้นครับบอสอาจจะใช้ skill ที่ลดพลังป้องกันกับเพื่อนในทีมเราทุกตัวนะครับ ให้ใช้ skill ของลูซี่เนี่ยล้าง buff นั้นทิ้งก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยตามด้วยลูกศรสามแฉกของพีดัมนะครับผม ตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นลูซี่เนาะลูซี่อันนี้ก็อย่างที่ผมพูดไปตะกี้นะครับ ว่าเอามาล้าง debuff ลดพลังป้องกันเฉยๆเลยนะครับผม แล้วก็คนสุดท้ายก็จะเป็นยูชินนะครับยูชินเนี่ยเอามาใช้ passive skill ครับทำให้เพื่อนๆในทีมเราอะครับมีโอกาสติดสถานะผลเข้าเป้านะครับเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็จะทำให้ตัวพีดัมอะครับที่ ตีปกติอะครับก็จะมีโอกาสที่จะติดสถานะเลือดไหลได้ดีขึ้นด้วยนะครับผมเออจริงๆช่องตรงนี้ผมไม่รู้เอาใครมาใส่ดีละนะครับผมก็เลยใส่ยูชินละกัน มันก็จะทำให้ตัวพีดัมอะครับมีโอกาสที่จะตีธรรมดาติดเลือดไหลนะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็น line up ที่ผมใช้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่ามันจะเล่นอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม อ่าไปตามที่ผมบอกนะครับ ใช้ skill ล่างของลีโอก่อน อันนี้มันการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดเลือดไหลแน่นอนนะครับ
เอาไปกินซะ
อ่าอันนี้บอสก็จะใช้ skill ที่มันลด defense ห้าเป้าเลยนะครับ อ่าก็ใช้ลูซี่ล้าง buff debuff นี้ทิ้งก่อนนะครับ
จงดำดิ่งสู่ความมืดมน ต้นให้จนมุม
อ่าโอเค มันแรงมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ ทีเดียวนี่คือบอสจะตายแล้วนะครับผมเนี่ยเข้า turn บอสทีเดียว อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูระเบิดเลือดไหลของพีดัมอีกทีหนึ่งนะครับ
เอาไปกินซะ
เรียบร้อยครับผม
ไม่อ่อนแอเกินไปหน่อยเหรอ
หนึ่ง combo เท่านั้นนะครับผมสำหรับพีดัม อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมเห็นใน community นะครับที่บอกว่าเออเขาอะได้พีดัมบ่อยมากนะครับจนแทบจะ ซี หก แล้วนะครับเออก็คือเหมือนเอาไปย่อยทิ้งดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับเอออันเนี้ยผมมองในมุมมองที่ต่างไปเนาะว่าเฮ้ยตัวพีดัมอ่ะมันทำให้ติดสถานะเลือดไหลนะครับแล้วก็ ทุก skill ของพีดัมอ่ะเป็น skill สามเป้าซึ่ง นั่นหมายถึงว่าตัวพีดัมสามารถเอามาลงเป็นสงครามชิงปราสาทได้นะครับแล้วทุกวันนี้เนี่ยผมใช้พีดัมเป็นตัว damage กายภาพหลักในการลง dungeon สงครามชิงปราสาทนะครับอ่าในสำหรับวันที่มันต้องใช้ทีมกายภาพเนาะซึ่ง พีดัมอะครับสร้างความเสียหายได้ไม่ต่ำกว่า แปดแสน damage เลยนะครับผมอันนี้ผมรับประกันเลยว่ามันเป็นตัวละครที่เก่งมากจริงๆตัวหนึ่งเลยนะสำหรับเจ้าพีดัมนะ อ่าโอเคก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการลง dungeon ธาตุมืดนะครับผม แต่ถ้าใครน่ะไม่ได้ปั้นพีดัมเอาไว้นะครับก็เล่นเป็นทีม damage เวทปาสคาลไปเลยนะครับก็ สองสาม ฉีดก็ตายแล้วนะครับผมอ่าก็อันเนี้ยก็จะเป็นแนวทางในการจัดทีมนะครับอันนี้ผมเรียกว่าเป็นเวอร์ชันอัปเกรดละกันนะครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆมาอัปเดตนะครับว่าโอเคปัจจุบันผมใช้ทีมไหนในการเคลียร์ dungeon ธาตุนะครับผม โอเคก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับเกี่ยวกับเกม Seven Knights Rebirth หรือว่าเกมอื่นๆก็ตามก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมเร็วกันแซ่นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ